ค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะ นี่เสียงกรอบมากๆเลยค่ะ อืม ค่ะ มาดูส่วนผสมของขนมดอกจอกกันนะคะ ขนมดอกจอกโบราณนะคะ วันนี้จะมาพาทุกคนทำนะคะ เพื่อเป็นรายได้นะคะ หรือว่าขาย ไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนไม่เสียนะคะ ไม่เหม็นหืนนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็นส่วนผสมของแห้งกันนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เราใช้ตาว่าวนะคะ ถ้าเกิดใครอยู่ต่างแดนนะคะ หาตาว่าวไม่ได้ก็สามารถใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แบบธรรมดาเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นแป้งมันค่ะ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายขาวค่ะ เกลือป่นค่ะอันนี้จะเป็นงาขาวงาดำก็ได้นะคะ ใครไม่ชอบงาก็ตัดออกไปได้เลยนะคะ มาดูในส่วนผสมของเหลวกันนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำปูนใสนะคะ กะทิค่ะ น้ำสะอาดค่ะ ไข่ไก่สามฟองค่ะ อันนี้นะคะ ปูนแดงเราซื้อมานะคะ เราจะใส่ขวดแก้วเลยนะคะ ขวดแก้วเอ่ออันนี้หนึ่งเอ่อถุงนะคะ ประมาณร้อยกรัมนะคะ เราจะใส่น้ำเอ่อเต็มขวดแก้วนี้เลยนะคะ เวลาเราจะใช้เราก็ตักออกมาตรงใสๆมาใช้แบบนี้นะคะ เราก็เติมน้ำกลับลงไปอีกนะคะ นี่แช่ไว้เป็นเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนก็ไม่เสียนะคะ ไม่มีการเสียเพราะว่าเราอยู่ต่างแดนนะคะ เราอากาศ หนาวนะคะ ก็ไม่เสียเนาะ เราไม่รู้ว่าอยู่ประเทศไทย จะแช่ได้กี่เดือนไม่แน่ใจนะ เราอยู่ต่างแดนเราสามารถแช่ไว้เป็นหกเดือนถึงหนึ่งปีก็ออกมาใช้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยิ่งนานยิ่งดีนะคะ ปูนใสแล้วนะคะ เราก็เอาแป้งทั้งสามอย่างนะคะ มาลงในชามอ่างผสมนะคะ เราก็คนแป้งทั้งทั้งสามอย่างให้เข้ากันดีนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ไข่ไก่นะคะ นี่ลงไปเลยค่ะสามฟองนะคะ ไข่ไก่ก็ถ้าเกิดซื้อมาใหม่ๆนะคะ เอ่อถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่าไข่ไก่เสียไหม เราจะไปต่อไข่ไก่ใส่ลงไปในแป้งเลย ถ้าเกิดโดนไข่เน่านะคะ ต้องทิ้งทั้งแป้งเลยนะคะ แนะนำให้ตอกไข่นะคะ ทีละฟองในชามเอ่อเล็กๆนะคะ แล้วก็ค่อยเอ่อมาเทรวมกัน ถ้าเกิดเอ่อเสียจะได้ไม่ต้องทิ้งหมดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นวดนะคะ ไข่ไก่ กับแป้งนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ สีเขาจะได้เหลืองสวยงาม อันนี้เป็นไข่ฟรีเรนนะคะ ถ้าเกิดไข่ เอ่อใส่ไข่ไก่ แบบไหนก็ได้นะคะ นี้ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เกลือนิดหน่อยค่ะ นวดทุกอย่างเข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นเราจะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ค่อยๆนวดค่ะ เราจะไม่ใส่ของเหลวลงไปทีเดียวนะคะ ไม่งั้นแป้งเขาจะเป็นก้อนนะ เราต้องค่อยๆนวดนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำปูนใสนะคะ ที่เราตวงเรียบร้อยลงไปค่ะ ทยอยใส่นะ แล้วก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าของเหลวเราจะหมดนะคะ แป้งเขาจะได้ไม่เป็นก้อน ถ้าเกิดเราใส่ของเหลวลงไปทีเดียวนะคะ เขาจะนวดยาก ส่วนผสมของแป้งก็จะเป็นก้อนนะคะ นะคะ ประมาณนี้แล้วนะคะ ไม่เป็นก้อนเราก็จะทยอยใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำเปล่าน้ำสะอาดเรานะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันค่ะ ทำขนมไทยนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ขนมดอกจอกเป็นอะไรที่ทำไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดใครใจรักนะคะ ทุกวันนี้นะคะ หาทานยากมากเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะนวดนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ เข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แป้งเข้ากันได้ที่นะคะ เราก็จะมากรองกันค่ะ เพิ่มความเนียนนะคะ ในกระชอนตาทีหน่อยนะคะ เผื่อเขาจะมีเมล็ดแป้งนะคะ ที่ยังหลงเหลือเป็นก้อนนะคะ จะได้ความเนียนนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีเป็นเม็ดนะคะ ที่ยังไม่ละเอียดนะคะ เราก็เอาออกแบบนี้นะคะ เราจะพักแป้งไว้นะคะ อย่างน้อยประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารออพักแป้งนะคะ เราก็จะเตรียมถาดนะคะรองน้ำมัน แล้วก็ ถ้วยตะไลแบบนี้นะคะ เล็กๆ เวลาเราวางขนมดอกจอกจะได้บานสวยงามนะคะ แล้วก็มาดูพิมพ์ของเรานะคะ อันนี้เราใช้พิมพ์ ขนาดใหญ่นะคะ ที่ว่า ทอดออกมาแล้วขนมบานแล้วใส่ในถุงเจ็ดคูณสิบเอ็ดได้พอดีเลยนะคะ ถ้าเกิดใครทำขายนะคะ เราจะใช้ประมาณสามพิมพ์นะคะ เพราะว่าจะได้เสร็จไวนะคะ ถ้าเกิดเราทำขายนะคะ แค่พิมพ์เดียวนี่จะช้านะคะ แล้วก็จะยืนจนนั่งจนปวดขาหรือยืนจนปวดขาเลยนะคะ ขอบอกนะคะ อันนี้พิมพ์ของเราเป็นสีออกเข้มๆแบบนี้คือว่าผ่านการใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายครั้งนะคะ ถ้าเกิดใครซื้อพิมพ์ใหม่มานะคะ ใหม่เอี่ยมเลยจะกลายเป็นสีทองนะคะ เวลาเราใช้ครั้งแรกขนมจะติดนะคะ แล้วก็แกะออกยากนะคะ เคล็ดลับนะคะ เอ่อ เราต้องล้างทำความสะอาดนะคะ พิมพ์ใหม่นะคะ ก่อนใช้ล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้ง แล้วก็แช่ในน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เรายังไม่ได้ใช้นะ น้ำมันใหม่ๆนะคะ จนท่วมพิมพ์ประมาณนี้นะคะ แช่ไว้ประมาณ สามสี่ห้าวันเลยค่ะ เราถึงจะเอาพิมพ์มาใช้นะคะ เขาจะแกะขนมได้ขนมจะไม่ไม่เสียทรงแกะออกง่ายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ไม่มีใครมาบอกละเอียดขนาดนี้นะคะ เราไม่มีการหวงสูตรเลยนะคะ ค่ะ เราก็ใส่น้ำมันนะคะ เราอยู่ต่างแดนเราจะไม่มีน้ำมันปาล์มนะคะ เราจะใช้น้ำมันดอกทานตะวันหรือน้ำมันพืชแทนได้นะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อยนะคะ ให้ขนมทอดออกมาจะได้สวยๆงามนะคะ ถ้าเกิดน้ำมันน้อยนี่อาจจะทอดขนมเอ่อออกมาไม่สวยเท่าที่ควรนะคะ ไม่ต้องขี้เหนียวน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ สองขวดเล็กๆนี่เลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ เยอะพอสมควรเรียบร้อยเราจะเปิดไฟนะคะ ให้น้ำมันร้อนรอเลยนะคะ เราก็จะเช็ดพิมพ์นะคะ นี่เราจะเอาพิมพ์จุ่มลงไปเลยนะคะ ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนนี่แหละค่ะ จุ่มลงไปเลยค่ะ แล้วก็นับไปประมาณสิบ สิบเอ็ดนาทีนะคะ ก่อนที่เราจะเอาพิมพ์มา จุ่มขนมนะ เรานับหลังจากที่น้ำมันเราเดือดเรียบร้อยนะคะ ประมาณสิบนาทีถึงสิบเอ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะได้ลักษณะเหมือนเป็นนมข้นนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่เหลวแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปค่ะ เราจะไม่ใส่งาลงไปในนี้นะคะ เราจะแบ่งออกมาเวลาเราจะทอดนะคะ งาเขาจะได้ไม่พองแล้วก็บวมนะคะ เดี๋ยวทอดออกมาไม่สวย งาจะไม่กรอบนะคะ แบ่งออกมาใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใส่งาลงไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทอดขนมกันค่ะ ตอนนี้นะคะ พิมพ์ก็ร้อนได้ที่แล้วค่ะ เราจะมาทอดขนมกันเลยค่ะ จะเอาขนมนะคะ เราก็จะเอาพิมพ์ขนมค่ะ จุ่ม ไม่ต้องมิดนะคะ ไม่ต้องมิดพิมพ์ค่ะ ประมาณขอบอย่างนี้นะคะ เราก็จะเอาขนมลงทอดเลยค่ะ เขย่าค่ะ วางต่อไปนะคะ เราก็เอาพิมพ์ต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ จุ่มลงไปค่ะเห็นไหมคะ พิมพ์ที่เราใช้แล้วเขาจะแกะออกง่ายนะคะ ค่ะ พิมพ์ที่สามค่ะ เขย่าค่ะ แล้วก็เอาพิมพ์จุ่มกับน้ำมันไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็กลับนะคะ ก็กดลงไปแบบนี้นะคะ ให้ดอกเขาบานนะคะ กลับค่ะ แล้วก็จะทอดนะคะ จนกว่าสีเขาจะเหลืองสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเอามา เอ่อ วางในกระชอนกันค่ะ กลับ ลงข้างล่างอีกนะคะ ตรงขอบข้างล่างเขาจะหนานะคะ จะสุกยากกว่า ค่ะ พอได้ขนมนะคะ สีเหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็เอาออกมาวางให้ดอกเขาบานได้เลยค่ะ มาดูค่ะ เราก็คว่ำดอกเขาลงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วางลงในถ้วยตะไลนะคะ หรือว่าขนมถ้วย ถ้วยขนมถ้วยจะง่ายกว่า ถ้วยขนมตะไลนะคะ ค่ะ แล้วก็ คว่ำนะคะ สลัดน้ำมันออกแบบนี้นะคะ เราก็วางบนถ้วย ขนมถ้วยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะบาน กดให้เขาบานๆแบบนี้นะคะ ดอกเขาจะได้บานสวยงามค่ะ ทำให้ดูอีกนะคะ กดลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขนมดอกจอกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยนะคะ นี่เสียงกรอบมากๆเลยค่ะ อืม สูตรนี้นะคะ ขอบอกกรอบเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปไม่หนานะคะ มี หอมกะทินิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไปจ้า อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำขายรับรองสบายเลยค่ะ ขายได้นะคะ ขายไม่หมด เก็บได้เป็นเดือนนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ อาทิตย์นะคะ ใช้น้ำมันใหม่ทอดทุกครั้งนะคะ จะไม่มีกลิ่นเหินของน้ำมันค่ะ สามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะบรรจุถุงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ เราก็แพ็คใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ถุง เจ็ดคูณสิบเอ็ด นะคะ ถุงขนาด เจ็ดคูณสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ สูญญากาศนะคะ ไม่ใช่สูญญากาศ ซีลค่ะ ซีล ถ้าสูญญากาศ เดี๋ยวเขาจะแตกนะคะ คือกรอบเบามากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครทำส่งขายนี่ไม่แนะนำนะคะ ต้องมีหน้าร้านหรือว่า คนมารับเอง เพราะว่าเขากรอบมาก ถ้าส่งนะคะ เคยส่งในอังกฤษนะคะ แตกกรอบหมดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่กรอบเบาค่ะ เพราะว่าส่งแล้วเนาะ เราก็อยากให้ลูกค้าได้ทาน ตอนที่เขาเป็นรูปสวยๆ ไม่ใช่มุ่นนะคะ คนกินก็ ไม่หมายเนาะ ลูกค้าบางคนบอกแตกไม่เป็นไร แต่ว่าเรา หมายเนาะ เราก็อยากให้ลูกค้าได้กินเป็นดอกเป็นอันเป็นชิ้นนะคะ อันนี้สำหรับคนที่มารับเองได้ รับนัดได้นะคะ ใกล้ๆเมืองใกล้ๆกันนะคะ เราจะไม่ส่งนะคะ นี่จ้า ลองทำตามดูนะคะ ง่ายๆนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเกิดเรา อยากทำเยอะก็เพิ่มสูตรนะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำสูตรเดียวนะคะ ที่เห็นทั้งหมดนี้นะคะ ทำประมาณสองสูตรนะคะ เราก็กินไปด้วยนะคะ ชิมไปด้วย สามีมาก็กินไปหลายอันนะคะ ก็เลยแบบ ดอกที่สวยๆ เราก็ไม่ได้แพ็คไม่ได้นับนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะ รับนับแต่ดอกที่เขาสวยๆนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็หนึ่งไอเดียนะคะ สามารถสร้างอาชีพได้ค่ะสำหรับคนที่ต้องการมีรายได้เสริมนะคะ ขายไม่หมด เอ่อ ก็ไม่เสียนะคะ สามารถเก็บไว้ได้เป็น สามสี่ อาทิตย์นะคะ ไม่มีเสียความกรอบยังคงเหมือนเดิมนะคะ แพ็คดีๆแบบนี้นะคะ อย่าให้ลมเข้าค่ะ มดเข้าไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ